จากรายงานสถานะความพร้อมทางดิจิทัลปี 2568 มีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของเราโดยเฉพาะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ในฐานะผู้นำเรายืนอยู่ตรงไหน และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่รออยู่ข้างหน้า คืออะไรกันแน่
เริ่มต้นกันด้วยประโยคนี้เลย ซึ่งทรงพลังมาก รายงานฉบับนี้สรุปไว้ชัดเจนว่า อุตสาหกรรมเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ผู้เล่นคนหนึ่ง แต่เราคือผู้กำหนดความเร็วของทั้งระบบเศรษฐกิจ ซึ่งการตอกย้ำบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งยวด
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันในประเด็นแรก จากข้อมูลทั้งหมดยืนยันตรงกันเลยว่า อุตสาหกรรมของเรามีสถานะเป็นหัวขบวนดิจิทัลของประเทศอย่างแท้จริง ดูที่ตัวเลขนี้สิครับ สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือช่องว่างที่เห็นได้ชัดเจนมาก คะแนนความพร้อมของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีพุ่งไปถึง 3.43 ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของประเทศอยู่ที่ 2.39 คือมันทิ้งห่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ตัวเลขนี้ยืนยันเลยว่า เราไม่ได้แค่นำแต่เรานำแบบทิ้งขา แล้วตัวเลข 3.43 เนี่ยมันหมายความว่าอะไร ก็คือมันแปลว่าเราอยู่ในระดับที่ 3 แล้ว ที่เรียกว่า harmonizers คือเป็นองค์กรที่ไม่ได้มองเทคโนโลยีเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไป แต่ได้หลอมรวมดิจิทัลเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์หลักของธุรกิจไปแล้ว ในขณะที่ภาพรวมของประเทศยังอยู่แค่ระดับ 2 หรือ adopters ซึ่งยังติดกับดักการทำเป็นโครงการโครงการไปอยู่เลย
พอเราเป็นผู้นำเบอร์หนึ่ง บทบาทของเรามันก็เลยสำคัญมากในการเป็น enabler หรือก็คือผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐาน ที่จะต้องดึงอุตสาหกรรมอื่น ให้ก้าวไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันให้ได้ นี่คือความรับผิดชอบที่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จ ประเทศจะเจอกับภาวะที่เรียกว่า Digital Duality หรือความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลที่รุนแรง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในภาพรวมอย่างมหาศาล
โอเค พอเราเข้าใจสถานะความเป็นผู้นำของเราแล้ว ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงจุดแข็งที่ทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้น คือภัยคุกคามเพียงหนึ่งเดียว ที่มันซ่อนอยู่ใต้ความสำเร็จของเรา จุดแข็งของเราเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนมาก ดูคะแนน Leadership สิครับ 3.56 Strategy 3.47 มันสะท้อนวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่ไม่ได้มองตัวเองเป็นแค่คนขายของอีกต่อไป แต่กำลังมุ่งสู่การเป็น Tech Company หรือ Platform Provider เต็มตัว และที่น่าทึ่งคือคะแนน Customer Experience ที่สูงถึง 3.71 อันนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการใช้ Data เพื่อสร้าง Personalization ในระดับที่อุตสาหกรรมอื่นต้องหันมามองเลยทีเดียว
แต่ว่าท่ามกลางคะแนนที่ยอดเยี่ยมพวกเนี้ยมันมีอยู่เพียงมิติเดียวเท่านั้นที่อาจจะเป็นจุดตายของทั้งอุตสาหกรรมได้เลย
ตัวเลขนั้นก็คือ 2.98 นี่คือคะแนนในมิติด้านบุคลากรหรือ people ครับ เป็นคะแนนเดียวที่ต่ำกว่า 3 และเป็นจุดที่น่ากังวลที่สุดในรายงานฉบับนี้ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า people paradox คือมันย้อนแย้งมากที่เรามีเทคโนโลยีล้ำหน้าที่สุด แต่กลับมีปัญหาเรื่องคนมากที่สุด มันคือสงครามแย่งชิงคนเก่ง หรือ talent war ที่ตอนนี้เราไม่ได้แข่งกันเองแล้วนะครับ แต่เราต้องแข่งกับทุกอุตสาหกรรมที่กำลังทำ transformation ผลก็คือเกิดภาวะขาดแคลนทักษะ AI ขั้นสูง และเสี่ยงต่อภาวะสมองไหลอย่างยิ่ง คำถามคือ แล้วเราจะก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปได้ยังไงคำตอบมันอยู่ที่การเปลี่ยนเกม การเปลี่ยนมุมมองและกลยุทธ์ทางธุรกิจครั้งสำคัญ จากการเป็นแค่ผู้ขายไปสู่การเป็นผู้กำหนดอนาคต
การเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นก็คือการก้าวจากยุค 3.0 ที่เรายังโฟกัสกับการขายเครื่องมือ ขาย license ขายฮาร์ดแวร์ ไปสู่ยุค 4.0 ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งเราต้องเปลี่ยนไปขาย Business Impact ให้ได้ คือขายผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ลูกค้าจับต้องได้ โดยมี AI Agents เป็นเครื่องมือสำคัญ
นี่คือไทม์ไลน์สู่ยุค 4.0 ปี 2025 นี้ เราต้อง master ยุค Integration ให้ได้ก่อน จากนั้นปี 2026 คือปีแห่งการลงทุน R&D ด้าน AI Agent อย่างจริงจัง และต้องเห็นผล เพื่อที่ว่าในปี 2027 เราจะสามารถนำตลาดเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Autonomous Enterprise ได้อย่างสมบูรณ์ และนี่ก็คือแผนที่นำทางเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจน และนำไปปฏิบัติได้จริงสำหรับผู้บริหารทุกท่าน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายในปี 2026 แนวทางเชิงกลยุทธ์มี 3 ข้อที่ต้องทำทันทีนะครับ 1. ใช้ AI Augmentation คือเอา AI มาเสริมศักยภาพของพนักงานที่มีอยู่ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนคน 2. ปรับกลยุทธ์ทั้งหมดจากการขายของมาสู่การขาย Business Impact และ 3. เริ่มเตรียมทั้งองค์กรของเราและลูกค้า ให้พร้อมสำหรับยุค Autonomous Enterprise ที่กำลังจะมาถึง และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่จะสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืน นั่นก็คือความน่าเชื่อถือ ในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน การเป็นผู้นำด้าน Digital Trust และ AI Governance มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปนะครับ แต่มันคือสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่งได้อย่างแท้จริง
คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดก็คือ องค์กรของเรากำลังพอใจกับคะแนนความเป็นผู้นำจนมองไม่เห็นจุดอ่อนเรื่องคน ที่กำลังจะกลายเป็นวิกฤตอยู่หรือเปล่า หรือพูดง่ายๆ ก็คือ เรากำลังติดอยู่ในภาพลวงตาแห่งความสำเร็จของตัวเองหรือไม่ รายงานฉบับเต็มนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติ แต่มันคือโรดแมปที่จะช่วยให้เราประเมินสถานะขององค์กรเทียบกับค่าเฉลี่ยและคู่แข่งได้ ช่วยให้เราค้นหาจุดอ่อนเชิงโครงสร้างที่เป็นคอขวด และให้แนวทางปฏิบัติเพื่อปลดล็อกศักยภาพองค์กร ให้พร้อมสำหรับเศรษฐกิจยุค AI อย่างเต็มตัว
สามารถดาวน์โหลดรายงานฉบับเต็ม เพื่อสำรวจความพร้อมขององค์กรในทุกมิติ ได้ฟรีที่เว็บไซต์นี้เลยครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีของเราจะไม่ได้เป็นแค่หัวขบวน แต่ต้องก้าวขึ้นมาเป็นผู้กำหนดทิศทางอนาคตของเศรษฐกิจทั้งประเทศอย่างแท้จริง